จำถ้อยคำฝากฝัง กระซิบสิคะ จะเอียงหูฟัง ยังรักฉันหรือเปล่า เหมือนบทเพลงหวานซึ้ง ฟังครั้งหนึ่งไม่พอ อยากฟังซ้ำ ฟังต่อสักหมื่นหมื่นครั้ง บอกอีกสักครั้งว่าเธอยังจดจำ จำถ้อยคำฝากฝัง กระซิบสิจ๊ะ จะเอียงหูฟัง ยังรักฉันหรือเปล่า จะเอียงหูฟัง ยังรักฉันหรือเปล่า
พอละ เดี๋ยวก็จะ
ที่ผม แสงเย็นชื่นใจ ความหวานตาลต้นไหน หวานเพียงไร ยังหวานเพียงกลืน
กอดหน่อย กอดหน่อย
บางวันก็ขา
เขิน
175 บาทนี่เรา 12 ปี
เท่าไหร่อะ กี่ปี
12 13 ไป ว่าจะเอา 108 ย่า
แน่
ถึงอยู่แล้ว ถึงอยู่แล้ว
สวัสดีลูก
เอ้ย
เป็นตาสั่งเนาะ
เพลงอะไรนี่จะไปหัดร้องด้วย เพลงอะไรนะ
ไหว้นะ อุ้ยไหว้นะ
อ๋อ อ๋อ จูบยายจัน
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 เดี๋ยวจะไปหัดร้องเพลงนี้
จูบยายจันบ่
จูบยายจัน จูบ
อย่าไปดัด อย่าไปดัดเนาะ ผมก็ว่าบ่ได้ มาน้องวิน
หนูเขินเหรอ
หนูไม่ต้องเขิน นะ เห็นไหมเราโกเราอี้เราซิมทั้งหลายเอ็นดูน้องวินทั้งนั้นเลย
ดูมาก
หลายส่วนหลายหลาย
วินแปลว่าอะไร
หลายน้องวิน
ไปสวัสดี
อยู่ใกล้กันหลายเด้อเดี๋ยวหลานสีดำเด้
ไปไปลูก
ผิวดีขนาด
แล้วทีนี้
วิน
ครับวินก็ชนะได้ก็ได้